บาดเน เน ขอกล่าวเกี่ยวสลบเปลี่ยนนอเวียนหมุนแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยน้อแม่สมบุญในทานที่เอ้ยแก่งแถลงเบา กล่าวถึงนางหมาขาวหรือว่านางหมาแก้วแนวมันดาโน เสื้อสาดเมียง โอ้ยแม่เอ้ยนับระยะตั้งแต่ลูกสองคนได้ห่างนางนางหมาบาทุกลาทม แทบเสียเสียดอกเท้าลุม ตรมเงาละเงาเด่น แม่เอ้ยแม่อุปมาคือคนเฮาเมื่อภาคควายหมดหน่อย ไผ่กะคงที่คือคอย นางมาขาวน้อง หัวเอื้อนโอบแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยเดน เนี่ยว่าโลกของตูกะสมอกโตเหมือนดังควักพระเนตรเนื้อสองข้างได้ดนหาย พ่ออยากตายสวงซ้ำโอ้ยได้เป็นเหียนอกกานอนแม่ใหญ่เอ้ย และละหาดงนอนป่าวนาดอนสูง ออกจากดงลงเหวหวย เลียนเที่ยวหาไปหลายที่เป็นไง โอ้ยเด้อ ว่าเสียนบทที่ลูกสองคนลงเล่นน้ำก็เลยจ่อยดอกเป่าแปน มโน อกดอกกังแขน โอ้ ยมันแสนทุกข์ทรมานเด่น นาสงสารใหญ่มาขาวกันเอาหาแต่โบดหน่อย ข้ามไหลดอยลงไหลห้วย แล่นคนขวยน้อง ไปทุกที แม่ยายเอ้ยนับเวลาหลายปีแต่ตามหาลูกหน่อยมันก่อยกันเอง วาน มา โน โอ้ ย โอ้ โอ้ย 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 น้อมนอน โอ้ลูกจ๋าแม่มาตามหาลูกจิตบังผูกดังดวงตาดวงใจบัง หนึ่ง เจ้าอยู่ไหนหนอลูกจ๋าจงได้ ฟัง แม่นี่หลังน้ำตาสุดอาวรณ์ โอ้ ลูกเอ๋ยสุดที่รักของแม่พ่อ จากแล้วหนอไม่หวนกลับคืนมา จากแม่ไป อยู่ไหนหนอลูกจ๋ารีบกลับมาให้แม่ชมสุขสมใจ หรือเจ้าตกลงน้ำบาลีใหญ่ หรือซ่อนภัยอยู่ในแม่เรียกหา มาเถิดนา มาแม่เถิดลูกจ้า มาเถิดไม้แม่ ชมสุขสมสวง นางมาควงขันห้องน้ำตาน้องพลำบุญแม่ใหญ่เอ้ย ไปเด้อน้อบ่เห็นลูกสองคนคนก็ได้ท้อคนจนเวียนหน้ากองน้ำตา โอ้ น้อแก้วลูกลา ลูกของแม่ทั้งสองลูกแม่เอ้ย ลาคำเอ้ยโอ้น้อแก้วลูกลา ลูกของแม่นั่นเป็นคนลูกแม่เอ้ยบ่มีพอดอกน้ำเขา ลูกทั้งสองของเฮาบ่แม่นแนวสัตว์เสื่อม ทั้งสองเขือสองน้อย เป็นคนจากไผ่แตง แม่ใหญ่เอ้ยสิว่าอินลงแปลงเลือเทวานั้นกันแกล้งบ่เห็นหัวดอกเงินงำเนี่ย จากว่ากรรมก่อนเกีย เหลือบุญบาปบ่มองเห็น โลกเกิดเป็นสองหญิงแม่หักแพงปันตาเนื้อ เลยมาเสียเลยมาทิมกลางดง ไปจากเมียง ลาคำเอ้ยเหลือว่าเสือลากแก เอาไปกินตอนสินบ่เห็นหูดอกห้องห้อย เหลือบาสองลูกน้อยไปลีแม่อยู่ทางใดลูกแม่เอ้ย ในพงไพรวนาสันกันดันดงวนา เมื่อกินปลากินข้าว เศร้ายันคน บ่เนืองห่วงแล้วบ่ลาม ขึ้นเฮือนต่ำลงเฮือนสูงนอนหนุนนอนปูก่อนนุ่มดอกคุ้มผ้าดอกคุ้มนอน แม่เอ๋ยแม่ขันสิเล่าพากเพื่อน นางหมาเที่ยวหาบุตรตกอยู่ในโลกกาเมืองมนุษย์กะเลียนมาดอกคมหันเมง เมื่อบ่วันขยินนา ปากห้องว่า มาคำมา สองลาน้อย มาหาแม่ลูกแม่ ลาคำเอ้ยอดการตอบแม่นี้แม่สิตายจากแล้วโสเจ้าดอกมาถอนในแม่เห็น ลาคำเอ้ยขันสิเล่าภาคเพื่อน นั่งหาเที่ยวหาบทตีเดน เป็นเวลาหลายปี แต่ตามหากันเที่ยวตามหาคนหนึ่ง นา โลโตนหัวอกว่านั่งมาโน เหลือจากกาวไม่ใหญ่ เสือบสาวหาลูกหน่อยทั้งหอนหนาวดอกจงเสียง คุณโยมเอ๋ยอันนี้เป็นท้องเรื่องหัวอกแม่นั่งมาเด้นอง มวนสัตว์สากะคือกัน แม่เอ๋ยแม่มวนสัตว์สากะเป็นดอกคือคนเมื่อปากควายบดหน่อย สาธุชนพอฟังคอย จำเอาเด้อ อย่าฟัง เป่า แม่ใหญ่เอ้ยบ่ว่าแต่สัตว์สา เลือกว่าคนเอาเสือว่าความโศกเศร้าย่อมมีแถมแม่ กวงสูแนว โอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย น้อมน้อง